ยินท่านประธานสภาที่เคารพผ่านไปยังท่านสอสอผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับผมเศษฐาธวิสินนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีขอเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจําปีงบประมาณพุทธศัรกราช2567โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจําปีงบประมาณ2567เป็นจํานวนไม่เกิน122,000ล้านบาท รัฐบาลมีความจําเป็นต้องใช้จ่ายเงินตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐ,ฐกิจด้วยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ต่างๆเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและการดำรงชีพสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจควบคู่กับการรักษาระดับการบริโภคและการลงทุนในประเทศรวมถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศอันเป็นกรณีที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วน โดยไม่สามารถรองงบประมาณรายจ่ายประจําปีงบประมาณพุทธศักราช2568ได้จึงต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมจํานวนไม่เกิน122,000ล้านบาทโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจจํานวน122,000ล้านบาทจึงจําเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้สําหรับประมาณการเงินที่พึงได้มาสําหรับ จ่ายตามงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจําปีงบประมาณ25 6 7รดังนี้หนึ่งภาษีและรายได้อื่นโดยเป็นแหล่งเงินจากการจัดเก็บรายได้ที่เดิมไม่ได้กําหนดไว้ประมาณการจํานวนหนึ่ง่นล้านบาทสองเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลก็ประมาณจํานวน1นึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพล้านบาทร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจําปีงบประมาณปศส5งพัที่รัฐบาลนําเสนอต่อ สภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการดําเนินการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ต่างๆและช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพยกระดับคุณภาพชีวิตและการดํารงชีพสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจควบคู่กับการรักษาระดับการบริโภคและการลงทุนในประเทศรวมถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศผ่านโครงการเติมเงิน10,000บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็โดยคํานึงถึงความสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจ รัฐธรรมนูญแห่งรชาชอาาจักรไทยพุทธศรรักราช2560พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพศ2561พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพศ2567ยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่13นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และแผนการปฏิบัติราชการของกระทรวงเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ส,สูงสุดต่อประชาชนอย่างเป็นรูป,ปรธรรมเศรษฐกิจไทยในปี2 0 1 7มีแนวโน้มที่จะขยายตัวในช่วงร้อยละ2.0ถึง3.0ค่ากลางร้อยละ2.5โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการเพิ่มขึ้นของการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐการฟื้นตัวของภาครัฐการท่องเที่ยวและภาครบริการที่เกี่ยวเนื่อง การขยายตัวของอุปสงค์ภายในประเทศทั้งการอุปโภคบริโภคและการลงทุนและการกลับมาขยายตัวอย่างช้าๆของการส่งออกสินค้าตามการฟื้นตัวของการค้าโลกอย่างไรก็ตามยังมีข้อจำกัดและปัจจัยเสี่ยงของภาระหนี้ภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจที่ยังอยู่ในระดับสูงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางภาคเกษตร ความผันผวนของระบบ,ระบบเศรษฐกิจการเงินโลกที่อยู่ในเกณฑ์สูงและมีแนวโย้มผันผวนมากขึ้นสำหรับอัตราเงินเฟอ้อคาดว่าจะอยู่ในช่วงร้อยละ0 1่ถึง1.1ค่ากลางร้อยละ0.6และดุลบัญชีเดินสัพัดมีแนวโน้มเกินดุลร้อยละ1นของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศนโยบายการคลังและความสัมพันธ์ระหว่างรายรับและงบประมาณรายจ่ายที่ขอตั้ง ภายใต้สภาวการทางเศรษฐกิจดังกล่าวปีงบประมาณพศ2567รัฐบาลจึงมีความจำเป็นต้องดำเนินนโยบายงบประมาณขาดดุลเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจให้มีความต่อเนื่องโดยประมาณการจัดเก็บรายได้จากส่วนราชการอื่นรวมสุทธิทั้งสิน้นจำนวน1,000 10, 0ล้านบาทประกอบกับเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณจำนวน1 1 2 0 0 0ล้านบาทรวมเป็นรายรับทั้งสิน้น หนึ0งแสนสล้านบาทเท่ากับวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลจึงมีความสำคัญและจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวอย่างเชื่องช้าให้เติบโตได้อย่างมีนัยยะสำคัญโดยเม็ดเงินจำนวนมากจะไหลจากภาครัฐไปสู่ภาคเอกชนก่อให้เกิดการสั่งซื้อสินค้าการบริการและหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องฐานการคลัง หนี้สาธารณะคงค้างณนวันที่30เมษายน2 0 5 6 7มีจำนวน1 1 5เ3 7ด9านล้านบาทคิดเป็นร้อยละ63.78ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศซึ่งอยู่ภายใต้กรอบการบริหารหนี้สาธารนณะตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐที่กำหนดไว้ไม่เกินร้อยละ70ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศปัจจุบันฐานะเงินคงคลัง ในวันที่31พฤษภาคม2567มีจำนวน3,94,259.7ล้านบาทโดยรัฐบาลจะบ,บริหารเงินคงคลังให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและบริหารรายรับและรายจ่ายของรัฐให้มีประสิทธิภาพษษษษษษและเกิดประโยชน์สูงสุดฐานะและนโยบายการเงินคณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่รยละ2.5ต่อปี ในการประชุมเมื่อเดือนมิถุนายน2567โดยมีเหตุผลว่าเป็นอัตราที่สอดคล้องกับแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟอ้อที่ปรับตัวดีขึ้นรวมทั้งเอื้อต่อการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินในระยะยาวโดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการท่องเที่ยวที่ขยายตัวต่อเนื่องและการเบิกจ่ายภาครัฐที่กลับมาเร่งขึ้นได้ในไตรมาสสอ,องของปี2567รวมถึงแรงกระตุ้นจากนโยบายภาครัฐ ในช่วงครึ่งปีหลังอย่างไรก็ตามยังจะต้องติดตามความท้าทายต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะในภาคการส่งออกที่ยังขยายตัวในระดับต่ำมีปัญหาเชิงโครงสร้างที่อาจทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันลดลงและภาค SME จํานวนมากที่เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนทั้งนี้การดำเนินนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวต้องอาศัยการดำเนินการที่สอดประสานกันร,ระหว่างภาคการเงินและการคลัง ฐานะการเงินด้านต่างประเทศของไทยในปัจจุบันมีมูลค่าเงินสำรองระหว่างประเทศหน้าวันที่31พฤษภาคม2567จำนวน <c oughs> 221ล้านา69ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็น2.5เท่าของหนี้ต่างประเทศระยะสั้นซึ่งจัดว่าอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งมากสาระสำคัญของประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีพศ2567 ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจําปีงบประมาณ2 5งพหมีวงเงินงบประมาณทั้งสิ้นหนึ่ง0สสองนล้านบาทเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจโดยมีรายได้รัฐบาลจํานวนหนึ่งมล้านบาทและขาดดุลงบประมาณจํานวนหนึ่งแสนหนองล้านบาทจําแนกเป็นรายจ่ายประจําจํานวน24 4 0 0สี่ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละยีสิของวงเงินงบประมาณและ รายจ่ายลงทุนจำนวนานวน97600ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ80ของวงเงินงบประมาณก็มารายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศส5 6 7ัาจำแนกตามกลุ่มงบประมาณและจำแนกตามยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ2567งกบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ2567าำแนกเป็นกลุ่มงบประมาณรายจ่ายงบกลาง วงเงินรวมจำนวน1 2 2 0 0 0ล้านบาทคิดเป็นร้อยละร้อยของวงเงินงบประมาณและได้ํำเนินการภายใต้ยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2 5 6 7โดยกำหนดไว้ในรายการค่าดำเนินการภาครัฐจำนวน122,000ล้านบาทเพื่อเป็นการกระตุ้นและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจของประเทศสำหรับเอกสารประกอบได้มีการจัดทำให้เป็นตามพระราชบัญญัติ ทีการงบประมาณ2,517มาตรา10มาตรา11และมาตรา13ประกอบกับพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและประเมินผลสำเร็จของกฎหมายพศ2562ดังนี้ 1. คำํำแถลงประกอบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ2567 2. เอกสารงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ2567ฉบับที่1ประกอบด้วยรายงานภาวะเศรษฐกิจฐานะ การเงินการคลังของประเทศประมาณการเงินที่พึงได้มาสําหรับจ่ายตามงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจําปีงบประมาณพศ2567ฐานะการเงินของรัฐวิสาหกิจภาระหนี่และและการก่อหนี้ภาครัฐประมาณการรายรับและประมาณและประจําปีงบประมาณพศ2567รายละเอียดงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจําปีงบประมาณพศ2567 สามเอกสารงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ2 5 6 7ฉบับที่สองประกอบด้วยบันทึกวิเคราะห์สรุปสาระสำคัญร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ2 5 6 7รายงานการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมายและรายงานสรุปผลการรับฟังความคิดเห็นและการจัดทำร่างพระราชะบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบงบประมาณพศ2 5 6 7 4. ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ2567โดยสรุปงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ2567จำนวน1 2 2 0 0 0ล้านบาทมีที่มาจากรายได้รัฐบาลจำนวน10,000ล้านบาทได้เป็นการกู้ผู้เชิชยการขาดดุลจำนวน1,012,000ล้านบาทเมื่อรวมกับกรอบวงเงินเดิม ตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ2567จำนวน3,480,000ล้านบาทจะทำให้ในปีงบประมาณพศ2567มีงบประมาณรายจ่ายรวม3,620,000ล้านบาทแม้ว่างบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ2567เมื่อรวมกับกรอบวงเงินเดิมตามพระราชบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ2567จะมีการขาดดุลเพิ yes. sure disabled, 5, 000, 000, Ps, so, ่มขึ้นแต่รัฐบาลได้จัดสรรรายจ่ายลงทุนไว้ในงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ2567จำนวน97,600ล้านบาทโดยเมื่อรวมกับรายจ่ายลงลงทุนตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ2567จำนวน718.5ล้านบาทจะทำให้มีรายจ่ายลงทุนจำนวน87,680.5 ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นจากรายจ่ายการลงทุนในปีงบประมาณพศ2516ร้อยละ17.1และคิดเป็นสัสดส่วนร้อยละ22.4ของวงเงินงบประมาณรวมการบริหารงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดนี้จะเป็นการใช้จ่ายเพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลจะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐโดยใช้จ่ายเงินภาษีของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีเงษเม็ดเงินไหลไปสู่ประชาชนและภาคธุรกิจสร้างการเจริญเติบโตให้กับประเทศพัฒนาศักยภาพอย่างยั่งยืนและเป็นไปตามกฎหมายขอบคุณครับ ครับขอบคุณท่านนายกเลิมตรีนะครับท่านสมาชิกครับขอแก้ไขนะ